สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็เอาผ้าใบมาให้ก้านกล้วยค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้ว รอแต่กระปุกพวงมาลัยค่ะ ตอนนี้หาอยู่ หายากมากค่ะ
อ้วนอ้วนขึ้นมา
เหลือแค่กระปุกพวงมาลัยแค่นั้น
สี่พันบาท
เอาผ้าใบมารอ
ขึ้นแล้ว กูเข้าไปนี่สวยเลยนะ
นี่เราก็จะไปดูหน้างานต่อค่ะ
ไม่ได้ตัดอ้อยป่ะ
เอาผ้าใบมาส่งเฉยๆ
ยังไงเนี่ยอ้อยบ่ยัง
อันนี้รถ คาซ่า
แล้วเขาเลยจะเป็นยังตัดอ้อยเนี่ย ไงไปไม่ไงทำไหนหรอ ทำนี่ไป
ป้ายทะเบียนก็สวยแท้ ชอบเลขหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งมากเลย เพิ่นก็เอามาซ่อมไหมนะ
เรียกว่าเช็คนะเช็คร่างกายเด้ เรียกว่าตรวจสุขภาพ เรียนเขาต้องชั่วเด้มันไปห่างห่างทางนี่ใส่เขาก็เจ้าไปเร็ว
เสียไปเล่นเขาดิ
เนี่ย เขาเรียก
เช็ครถ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ก้านกล้วยจะได้เอาไปเละเอาไปเล่นแล้วค่ะ เอาไปเล่น เอาไปเล่น
เราจะตั้งเจริญขึ้นได้นะ
เอาไปวิ่ง
เสร็จแล้วเรามาดู
ทำสีดำเหลือง เพราะว่าต้องรีบทำค่ะ เพราะว่าจะได้เอาไปใส่รถเกี่ยวแล้ว ตอนนี้รีบหากระปุกพวงมาลัยอยู่ หางสีดำสีเหลือง พี่น้องว่าสวยไหม เข้ากับ เข้ากับสีหัวพอดีเลย เออ อ้าปลูกมะนาวไหม ขอจากหน่วยนะเพียง จะเอาไปใส่กาแฟดำอ่ะ ขอจากหน่วยนะเด้อค่ะ ขโมยเพื่อนได้ปะเนี่ย ขโมยมะนาว เอาลูกเดียวพอ จะเอาไปใส่กาแฟดำซื้อมาแต่อเมซอน ง่วงนอนค่ะ คันว่ากินกาแฟนี่อยู่บ่ได้เพราะว่านอนดึกตื่นเช้าตลอดเลย นอนนี่เกือบจะตีหนึ่งทุกวันค่ะ ตื่นต้องตื่นเจ็ดโมงทุกวัน ถ้าไม่ตื่นแต่เช้าก็
ได้ไอ้ปานเราเอาเน่าให้ไปหรอกเดี๋ยวไปไหนเรา ผมเอาลงไปเอาเน่าไอ้ปานเราเอาเน่าให้ เอาได้ถุงหาถุงมาใส่
ขโมยไปลูกหนึ่งมะนาว จะไปใส่กาแฟดำอยู่ในรถ พอดีเลย ใครที่ถ่ายยากนะคะ กินกาแฟดำ กับมะนาวหนึ่งลูก รับรอง หมดไส้ค่ะ ว่าเสียวให้เรากินอยู่แล้วพอมากาแฟดำเสียท็อปอะให้แกกินครั้งหนึ่งแล้วแกบอกว่าเออ ขม กาแฟดำอเมซอนค่ะ มันขม เพราะว่าแกชอบกินแต่พวกลาเต้ค่ะ เบอร์ดี้ลาเต้ อันนี้เป็นรถเกี่ยวกำลังจะไป เช็ค เช็คระบบ เกี่ยวแล้วตัวนี้ รอยข้าว นี่ค่ะก้านกล้วย จอดรอกระปุกพวงมาลัย เหลืออย่างเดียวค่ะ ถ้าได้อย่างนี้มาแล้วก็คือเสร็จเรียบร้อย เช็คเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนเครื่องใหม่เป็นร้อยเก้าห้า เครื่องนั้นน่าเครื่อง
ได้ไหมล่ะ
เครื่องร้อยเจ็ดห้าน่าจะอยู่โกดัง
ได้ไหมบักเน่าได้
บอ ได้หน่วยเดียว
โอ้ ของฝรั่งตัวเนี่ย
เครื่องกับเกียร์อยู่โกดัง
ถ้าโบยังหอยยังวะ เฮ้ยอ่ะอุ้ยใบมันแตกแล้วเนาะ H I หรือ I H I T แฟน อ๋อไงหรอวะของยี่ห้อยังวะ I H I Turbo อ๋อใบใหญ่มากเลย เตรียมโคมบ่เนี่ย โอ้ไปกึ่งโคม เอาไปกึ่ง สงสัยมันเล็กไปก็เลยไปกึ่งออก มันกวง มันจะปูดีได้ป่ะเนี่ยกึ่งออกแล้วก็เอานั่นใส่ป่ะเนี่ย เอาแป๊บมายัด
ของไผ
นะ
ของไผ
นี่ไหมเอาแป๊บมายัดใส่นี่ไหม มันจะปูเลยเหรอ ของแป๊บนี่แหละ อีโน่ อ่ะ
ของเสียขาเสียขา อย่าง
เอาแล้วให้บักเน่าไหมเอาใส่ส้นเสียเลยได้อนี่ ประมาณหาหามิ้นไหนบ่ลองคอมึงเนาะปึ้งปึ้งบ่
เอาหน่วย เอาหน่วยอันนี้บางๆน้ำจังหลาย เอาไปไล่บ่ได้
ก็จะให้ถือไอ้บีมตัวเนาะ โอ้ต้องจอดให้ไอ้บีม
นี่
ก็เอาตัว ก็จอใกล้ๆนะใกล้ๆ มา
พอแล้วยาวหลาย
เอาจากหกหน่วยก็พอเด้อ
หกหน่วยยังหยิบใจหยิบใส่ เต็มโซนเสียอยู่บอกว่าหกหน่วยพะนะ เอาไปใส่ส้มตำ นี่รถโม้ปูน แคททรงแคทซี ไม่รู้ว่าหมดเท่าไหร่นะเนี่ย น่าจะประมาณสี่พันห้าค่ะ สองอันนี้ อันละสองพันกว่าบาท โอ้ยวันนี้แดดร้อนมาก เข้าไปด้านในดีกว่า ห่อนแห้งค่ะ กินกาแฟดำข่อยอยากนอน ตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวมันเหี่ย ตอนนี้ก็รถยัง รถไม่เยอะค่ะ ถ้าจะเอาไปเลียน เลียนเขาหมดแล้ว อันนี้รถเสียขา เอามาเช็คระบบค่ะเตรียมเอาไปวิ่งข้าว คนที่วิ่งข้าวนี่ตอนนี้วิ่งดินยังไม่ได้ค่ะ เตรียมรถไปวิ่งข้าวอย่างเดียว ก้านกล้วยก็ เกือบจะ 100% แล้ว วิ่งทั้งวันเลยค่ะวันนี้ เดี๋ยวก็จะไปหน้างานอีกนี่
ถุงเอาถุงไหม
ทุ่งอย่างใส่
นั่นนั่นนั่นใช้ถุง
ใส่กระเป๋า
ถุงเกือบมันเป๊ะเกือบบอก ลักบักนาวเพิ่นบักนาวปลานี่แหละนี่งามงาม อ้าวมึงบักนาวว่ามันบักเบือ เปียกหนาบ่พอเป็นตะน้ำ
เอาไปให้ป้าแตแล้วตำบักหุ่ง
อืม
ซ้ำนี่ล่ะของย่าเลาก็ปลูกซ้ำนี่ล่ะ
ที่จริงอ่ะเดินปลาเตียน่ะที่ปลูกอยู่ข้างเสาไฟน่ะ แล้วมักปานใส่เทละเปียงง่ายๆแล้วบ่อนบีบน้ำที่ปลาเตียมันเอาไปรีไซเคิลกันเลยดิเปียกกันนี่เนาะ
คือบ่บีบว่าเป็นหยังคนตำบักหุ่งคือบ่บีบบักนาว
นี่นี่เอาหน่อยนึง
สิใส่กาแฟดำอยู่
โอ้หอมหอม มันเป็นยาเนาะบักนาวเนาะ
ถ่ายออก
วันนี้หอยวันนี้ลืมบ่ เบิดคู่
บ่เน่าดอก บ่เน่าคือ
อืม อันยังอันบับเบิดอันบีบับเพิ่น นี่
อิหยังบีบับอิหยัง
เน่าอยู่นี่นี่เคบับ
มันกินบ่เบิดแหม
เดือกทีมตัวตัว
ดึกถิ่มหยังดึกถิ่มกองนี่หั้นมันบ่มีขยะแหมเราก็เอาไว้เทิงรถก่อนตั่ว
เออบักอ้วนว่าน้ำหอมยังเป็นยังกินเน่าๆเด้อสองไปสองมาเคบับอยู่เครื่องอันมัน โอ้ย จะขึ้นล่าจนว่าเปื่อยแล้ว
เอา เขาบ่เห็นญาติถ่ายด่าติถิ่มขยะบ่มีมารยาทแล้วว่า
อืม มันดมเอาอีแม่แต่เมื่อเอาใส่รถคันดำเจ้าของกัน
คันดำหยังคันดำบ่ได้ขี่ไป
อู้ พอเขาจอดไปบ้านเอาไปขี่ไปยังวะ
เอาไปล้าง
ล่างยังจะมาล่างไก่
เอาต้องไปล้างอยู่ร้อยเอ็ดติ
ว้า ล่างไก่ จะว่าไปเบิ่งน้ำท่วมบ่
โอเคค่ะพี่น้อง
เบิ่งน้ำท่วมบ่
ไป เออ
ขี่ไปเบิ่งน้ำท่วม
ไปดูหน่อยว่ามันน้ำท่วมถึงไหนแล้ว
มันไปบ่ได้เลยเขาปิดทางเลยขึ้นมาก็ระวังไป
ปีทางไหนบ้านลาดว่าไหนไปไหนเด้อล่ะ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยรถรถ มันก็สิเป็นตาสวนเสนกันเนี่ยเด้อ
เอาเฮามวนเนาะ
โอเคค่ะพี่น้องคลิปหน้าจะพาไปดูน้ำท่วมเอา
เอา
เป็นจั่งซั้นพ่อใหญ่
คือไปยังสั่นพ่อใหญ่
เราฝากไปซื้อไก่ไปขายตลาดนัด
โอ้ ตะกี้พ่อใหญ่นึงขายอันนั้นอยู่นี่แซ่บๆมาขายออร่อมาอีหยังกัน
โอเคค่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
มีเผือกมีหยัง